สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ผู้ชายนะฮะจะหมดสมรรถภาพทางเพศเนี่ยอายุมากน้อยเท่าใดครับ
ผมเรียนตรงๆนะครับว่าผู้ชายนี่ไม่มีสมรรถภาพทางเพศนะครับ
ไม่มีหมดเลยหมอ
ไม่มีครับคือ
ไม่มีหมดเลย
ไอ้ที่เขาบอกกระสุนหมดอะไรไม่ใช่เลย
ไม่มีครับอย่าไปเชื่อครับไม่มีแล้วครับอยู่ไปได้จนกระทั่งตายจากโลกนี้ไปเลยครับ
ครับ
สมรรถภาพทางเพศของผู้ชายนะครับไม่มีหมดนะฮะ
อย่างนั้นเลยหมอ
แล้วก็จริงๆแล้วสมรรถภาพทางเพศของมนุษย์เนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ไม่มีหมดครับมนุษย์สามารถที่จะ มีกิจกรรมทางเพศได้ตลอดนะครับ
แล้วครับ
ผู้ชายนี่ 90 กว่ายังเตะปี๊บดังครับว่าเตะปี๊บไม่ดังไม่มีนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นความกังวลผมเข้าใจนะครับเป็นความกังวลซึ่งคุยกันเข้ามา
ครับ
แล้วก็ถ่ายทอดกันมาหมายก็คล้ายๆกับข่าวลือนะครับแล้วก็
ครับ
มันทำให้คนรู้สึกว่าเอ๊ะพอเราแก่ขึ้นเราจะไม่ไหวอะไรเงี้ยนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมากกว่านะครับซึ่งก็อย่างว่าครับไอ้ความสนอกสนใจมันก็ลดลงตามอายุ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ถามว่า หมดไปเลยไหมหายไปเลยไหมไม่นะครับมีได้ตลอดนะครับ
ครับ ครับ
ครับคุณสมพงษ์อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
นะฮะ
คุณสมพงษ์อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ผมอายุ65 ปีครับ
ครับ
65นะครับรู้สึก
65ครับ
หย่อนไปบ้างไหมครับหรือยังเหมือนเดิม
ฮะยังเหมือนเดิมครับยังกระปี้กระเป๋าครับ
หย่อนไปบ้างไหมครับ เห็นไหม
ดีครับอันนี้ดีฮะ
เพราะว่าชอบออกกำลังกายครับชอบเต้นรำครับ
60 ครับ
ครับ
ครับชอบออกกำลังกายแล้วก็ชอบเต้นรำชอบร้องเพลงครับ
ครับ
โอ้โห
ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับหมายความว่าถ้าเรารักษาสุขภาพนะฮะออกกำลังสม่ำเสมอจิตใจปลอดโปร่งแจ่มใสนะครับแล้วก็มีการพักผ่อน
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ไอ้สมรรถภาพทางเพศมันก็จะอยู่ไปได้เรื่อยๆไม่มีครับ
ใช่ เอ๊ะไลน์เมื่อกี้ไม่มีปัญหาเนี่ยโทรมาโชว์ออฟ <laughs> โทรมาคุย <laughs> พี่สมพงษ์